เคลียร์ เคลียร์เรื่องแตงโม ผัวหนูก็บอกแตงโมอะไรของมึง
เขาก็ไม่รู้เรื่องอ่ะนะมาจะไป
อร่อยไหมอร่อยไหมน้ำปลาหวานอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อ๋อวันนั้นจะเอาแตงโมเข้ามาลูกนึงแล้วก็ด่าแล้วหลวงพ่อจะใส่บาตรแล้วด้วย
น้ำปลาหวาน
เออ
น้ำปลาหวาน
แล้วส่วนถึงก็สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงก่อนก็ได้ร้องเพลงยังไม่ร้องเพลงเลย เออร้องไม่
ขอบคุณมากนะคะ
บอกปีหน้ามึงไม่ต้องไปเลยนะ
ก็หลักก็ต้องเป็นไอเนี่ย
<laughs>
อ่ามึงไม่มีจะกินยังไง
แหละว่าไอแน่แน่แน่เลยเพราะว่าเขา
วันนี้เนี่ยเขาก็ด่า
ทำอร่อยไง
แฟนหนูด่า
มาเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วมาร้องเพลง Happy Birthday กัน
เรื่องร้องก็ได้เลยแล้ว
หืม หืม
เลยแล้ว เรื่องร้อง
ร้องได้ร้องได้ อร่อยไหมอร่อยไหม
อะไรอ่ะ
บัตเตอร์เค้ก butter cake
หมักหมักซีดาอร่อยไหมหมักซีดา
เอาแดงๆก็บอกเอาแดงๆนะ
ลูกแดงนี่อร่อยนะ
<laughs> หมักซีดา
เหมือนบ้านนอกเนาะ
แต่ถ้ามันสุกกว่านี้อีกก็อร่อย แต่สมัยก่อนมันจะลูกเล็ก
เออลูกเล็ก
คุณสุ
หมักซีดา
ไม่มาทางไป
เขาเรียกฝรั่งขี้นก
มาแล้วมาแล้ว
ครบเครื่อง
เดี๋ยวมาให้ครบจะร้องเพลง
คู่นี้ก็เปียร์แชร์ไม่เสร็จเลยก็
จะร้องเพลง Happy Birthday
Birthday
มาเร็วๆ
มันต้องมือแล้วนะ
แหมเห็นสนุกกันนะโอ้โหแบบวันนั้นเลิกดึกกันไหม
มันต้องมือแล้วนะ
มือละหยิบไปเลยชิ้นนั้นเออหยิบชิ้นไหนก็ชิ้นนั้นจะจบ
มือนะโอ้ยดึกไปสี่ทุ่มกว่ากว่าจะเก็บเสร็จ กว่าจะเก็บไฟเก็บอะไรจะอะไรหมด
ไม่ต้องเบอร์หรอกว่ะมันเลย
เดี๋ยวรอพี่สนธยาแป๊บหนึ่ง
ลุงนี่ลืมถ่ายรูปนะ
ว่าดิ ไม่ต้องเบอร์แล้วหลายวันแล้ว
ลุงกับแฟนน่ะเข็นขยะไปไว้ตรงนู้นเพราะตรงนี้กลัวเขาด่า
เอ้ย มันหลายวันแต่มันยังไม่สดสดแบบนี้มันต้องสด
เอาใส่รถเข็นนะสองคนเข็นไปตั้งนู่น
มันต้องให้จบ มันต้องให้จบ มันให้จบ มันต้องให้จบ
ตั้งริมนู้นวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
มาพี่สายชนมา
วันนี้เพิ่งเอา
เดี๋ยวปรับใจ
ตอนนี้หกสิบแล้ว
เดี๋ยวรอพี่สนธยาแป๊บหนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไปซื้อโลต้องเท่าไหร่
อ่า
อยากกิน
อ๋อเขามีเขาแพง
แต่แพงมากเขาถ้าเขาลอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เงินเมืองปีก
แดง
แล้วสุดแล้วมันอยู่ไหนอะ
เข็นไปนู่นไปไว้
มามามา พี่สนธยามาร้อง Happy Birthday หน่อย
เชื่อ อยุธยาอายอ่ะเพราะเรา
หันหน้ามาจ้ะหันหน้ามา หันหน้ามาหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สนธยา พี่สนธยามาร้องเพลงหน่อย Happy Birthday
ยืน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 
อ้าวเตรียมตัวจ้าเตรียมตัว ของขวัญของขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงเสร็จให้ของขวัญนะ ร้องเพลงเสร็จให้ของขวัญนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ของขวัญร้องเพลงเสร็จให้ของขวัญนะ หนึ่งเดี๋ยวร้องก่อนร้องก่อนร้องก่อน หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, Happy birthday to you.
อีกรอบอีกรอบอีกรอบเร็วกว่าเดิมหนึ่งสองสาม เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ อวยพรอวยพรอวยพร อวยพรจากอวยพร อวยพรจากอวยพร
ก็ขอนะคะ ย้อนหลังเพราะว่าเขาเขาเขาเกิดตั้งแต่วันที่ยี่ยี่หกวันงานแล้วเขาไม่ยอมบอกเราไง
อ่า
นะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ก็ก็ใส่บาตรยังลืมเหมือนกันนะ
อืมอืมนะคะ ก็ขอคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ
ค่
ของขวัญเล็ก
อ่าของขวัญจากของขวัญ
ะ
น้อย
ว้าว มีใครอีก ใครใครอีก ใครอีก ใครอีก อ้าว
ร้านเลยนะคะเยอะ
เอาอีก เอาอีก อ้าว ของขวัญคร
ขัอบคุณค่ะ
บ ครับ Happy birthday to you
ขอให้พรแต่ละคนจงกลับเข้าสู่ทุกๆคนเช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
รวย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 
เฮียค่ะ
<laughs>
ตามพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ศาสตร์ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ ชอบ